ข้าวต้มปลาครับ ถ้าได้สักถ้วยช่วงเย็นๆ ข้าวต้มร้อนๆ โอ้อร่อยมากครับ เนี่ยครับข้าวต้มปลาของเรา เนื้อแน่นๆ ปลาสดๆแบบนี้ครับ ซดน้ำร้อนๆ ช่วงครึ้มฟ้าครึ้มฝน อร่อยมากครับ เดี๋ยวมาดูวิธีทำครับ วัตถุดิบที่ใช้ก็จะมีตามนี้เลยนะครับ ก็จะมีปลา มีเครื่องต่างๆ ขั้นแรกนะครับ ที่สำคัญเลยก็คือปลาที่เราจะใช้มาทำข้าวต้มเนี่ย จะต้องเป็นปลาสด ให้ปลาให้ได้สดที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ จากนั้นเราก็แล่ปลาแยกเนื้อ แยกก้าง หรือถ้าเราซื้อปลาที่เขาแล่เนื้อมาแล้ว เราไม่ต้องแยกแบบนี้ก็ได้นะครับ จากนั้นเราจะหั่นแบบนี้ครับ หั่นเป็นท่อนเขา แล้วก็เราจะหั่นปลาชิ้นพอดีคำตามแนวยาวของเนื้อปลานะครับ เพื่อไม่ให้เนื้อปลาเขาแตกเวลาเราไปทำข้าวต้ม ชิ้นจะสวยครับแบบนี้ครับ เอาละเมื่อเราแล่ได้เนื้อได้ก้างเรียบร้อย เราจะต้มน้ำครับ เราจะทำน้ำซุปก่อนโดยใส่น้ำใส่เกลือพริกไทยลงไป แล้วก็เครื่องต้ม ก็จะมีเนี่ยครับขึ้นช่ายข่า แล้วก็ขิงบุบครับ เราจะตั้งน้ำให้เดือดก่อน พอน้ำเดือดแล้วเราจะเอาก้างปลาลงมาต้มครับ ส่วนก้างปลาเนี่ยเราจะต้มทำเป็นน้ำซุปนะครับ ดึงเอาความหวานของน้ำกระดูกปลาออกมา เราจะตั้งไฟแบบนี้เป็นเวลา 30-45 นาที หรือใครตั้งนานกว่านั้นก็ได้นะครับ แล้วเราจะได้น้ำซุปปลาแบบนี้ เอาละเรียบร้อย จากนั้นเราไปทำขั้นตอนต่อไป เจียวกระเทียมก่อนครับ เจียวกระเทียมให้หอมเลยครับ พอกระเทียมเหลืองดีแล้วเราเอาขึ้นส่วนหนึ่งครับ เหลือน้ำมันไว้นิดหน่อย จากนั้นเราจะเอาก้านขึ้นช่ายกับขิงที่เราซอยไว้ แล้วก็ตั้งฉ่ายลงมาผัด ผัดให้หอมเลยครับ พอเขาหอมดีแล้วเราก็เอาเนื้อปลาลงมากริลครับ เนื้อปลาที่เราหั่นไว้แล้ว ค่อยๆกลับนะครับ เดี๋ยวเนื้อเขาจะแตกครับ นี่ครับ เราจะกริลเขาให้สุกประมาณ 90% ค่อยๆกลับไปเลยครับเนื้อปลาเรา เอาละพอเนื้อปลาของเราเริ่มสุกได้ที่ เราก็เติมน้ำซุปที่เราทำไว้เมื่อสักครู่ครับ น้ำซุปก้างปลา ใส่ให้ปริมาณที่เราพอใจเลยครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำข้าวต้มละที่เราจะไปราดในข้าวต้มครับ ปริมาณน้ำก็กะเอาพอให้ใส่เป็นน้ำข้าวต้มนะครับ ใส่ขึ้นช่ายไปสักหน่อยเดี๋ยวเราชิมรสดูครับ อ๋อ เดี๋ยวเราปรุงสักหน่อยครับ ปรุงด้วยซีอิ๊วขาว ใครจะใส่เครื่องปรุงอื่นๆได้หมดเลยนะครับ ผมปรุงรสเอยอะไรเอยตามสบายเลยครับ ได้หมดเลยใครไม่มีน้ำซุปก้างปลาก็ใช้น้ำซุปไก่ก็ได้นะครับ ซุปไก่ซุปหมูได้หมดเรียบร้อยครับ จากนั้นเราเตรียมข้าวสวย เนี่ยครับ เครื่องเคียงของเราก็มีประมาณนี้ แล้วเราก็ตักเนื้อปลาลงมาครับ เนี่ยครับ เนื้อปลาเรียบร้อย วางบนข้าวครับ จากนั้นก็ตักน้ำซุปลงมาราดครับ ซุปร้อนๆนี่อร่อยมากครับ เนื้อปลาเนี่ยเป็นปลาอังเกยพ่อบ้านตกมาจากทะเลนะครับ น้ำหนักเกือบ 4 กิโล เนื้อเขาแน่นมาก แล้วก็สดมากด้วย ได้น้ำซุปปริมาณพอใจแล้วก็โรยหน้าด้วยขิง แล้วก็กระเทียมเจียวเนี่ยครับ คื่นช่ายมีอยู่แล้วในน้ำซุปเราก็ไม่ต้องเติมเพิ่ม เรียบร้อยครับข้าวต้มปลาสักถ้วยไหมครับ เนี่ยครับ สดร้อนๆอร่อยมากครับข้าวต้มปลาลองไปทำดูนะครับ วิธีนี้ใช้ปลาอื่นๆก็ได้หมดเลยครับเท่าที่เรามีแต่ว่าเน้นว่าปลาจะต้องสดจริงๆ ลองไปทำดูนะครับ